มีนักท่องเที่ยวหลายคนถามว่ารูปพระนารายณ์ทรงปืนรูปนี้จริงๆแล้วท่านถือคันศรแล้วก็กระบอกธนูแต่ทำไมถึงเรียกว่าพระนารายณ์ทรงปืน ไม่สอดคล้องกับปืนที่หล่อไว้ที่พระราชวังบ้านปืนนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ไม่ได้นำไปไว้ที่นั่นประติมากรรมรูปพระนารายณ์ทรงปืนเป็นเอกลักษณ์สำคัญประจำพระที่นั่งพุทธสวรรค์ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครครับ ประติมากรรมดังกล่าวหล่อด้วยสำริด เป็นรูปบุรุษถือคันศรแล้วก็สะพายหรือถือกระบอกธนูลูกธนูเอาไว้นะครับ ประติมากรรมชิ้นนี้นั้นหล่อขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าเดิมทรงมีพระราชประสงค์จะเอาไปไว้ที่วังบ้านปืนที่เพชรบุรีที่สร้างขึ้นแต่ในท้ายที่สุดเนื่องจากวังแห่งนี้ไม่ได้เสร็จสิ้นในรัชกาลที่ห้าจึงไม่ได้มีการนำประติมากรรมรูปนี้ไปไว้ที่เพชรบุรีแต่ได้มีการนำมาไว้ที่พระที่นั่งพุทธสวรรค์ในภายหลังนะครับ ท่านจะเห็นว่าประติมากรรมรูปนี้นั้นเป็นรูปบุรุษที่ถือคันศรแต่ทำไมถึงเรียกว่าพระนารายณ์ทรงปืนโดยเหตุที่ภาษาไทยโบราณนั้นอาวุธที่มีระยะยิงไกลๆเป็นต้นว่าหน้าไม้หรือธนูนั้นรวมเรียกว่าปืนทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นพระนารายณ์ที่ถือคันศรนี้จึงเรียกว่ารูปพระนารายณ์ทรงปืนสันนิษฐานว่าเป็นการเรียกตามภาษาไทยโบราณครับและนอกจากจะแสดงให้เห็นถึงประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจแล้วสาเหตุหนึ่งที่นำพระนารายณ์ทรงปืนมาไว้ที่นี่อาจจะเป็นเพราะว่าตราของวังหน้าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นตราประจำพระองค์ก็เป็นรูปนารายณ์ทรงศรหรือทรงปืนเหมือนกันถ้าท่านสังเกตเห็นรูปประติมากรรมนารายณ์ทรงปืนองค์นี้ท่านจะพบว่าไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการหล่อไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาซึ่งมีลักษณะกล้ามเนื้อแบบธรรมชาติมีใบหน้าหรือพระพักตร์ที่มีความงามตามแบบของมนุษย์จริงๆนั้นเป็นลักษณะของศิลปะตะวันตกซึ่งแสดงให้เราเห็นถึงพระราชนิยมทางศิลปะสมัยรัชกาลที่ห้าโดยกล่าวกันว่าชายช่างที่หล่อประติมากรรมชิ้นนี้ขึ้นมานั้นน่าจะเป็นนายช่างชาวอิตาเลียนซึ่งทำงานรับใช้ราชสำนักอยู่ ประติมากรรมรูปพระนารายณ์ทรงปืนสะท้อนถึงพระราชนิยมทางศิลปะในสมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งนิยมความงามแบบตะวันตกเพราะฉะนั้นประติมากรรมรูปนี้นอกจากประวัติและความเป็นมาแล้วความงามของศิลปะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่พี่น้องประชาชนชาวไทยควรจะได้รู้ว่าในสมัยนั้นเราได้มีการรับอิทธิพลศิลปะตะวันตกเข้ามาซึ่งเป็นพื้นฐานของศิลปกรรมสมัยใหม่มาจนถึงปัจจุบันนี้